เราเริ่มต้นจากการซ่อมสร้างหลังคาบ้านแล้วก็ทำให้เขาอยู่ได้นะคะตอนนี้เองเนี่ย
อืม
เราเองก็ต้องอยู่ในระยะของการฟื้นฟูอาชีพเขาแล้วนะคะในขณะที่ไปเราจะต้องไปทำไปพร้อมๆกันในเมื่อบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยทางภาครัฐหรือว่าแม้แม้กระทั่งหน่วยงานองค์กรภาคเอกชนเนี่ยได้ได้มาช่วยกันเราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องการฟื้นฟูอาชีพ
ครับ อืม
เดิมเนี่ยชาวมูโนะเนี่ยเป็นคนทำมาค้าขายเป็นคนทำธุรกิจมากมายนะคะ เราเองเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเกือบสองเดือนละนะคะเราก็เห็นความที่เราจะต้องยกระดับฝีมือเขาหรือมีทักษะขึ้นโดยเฉพาะแนวคิดที่คิดว่าเขาอ่ะมีปัญหาในเรื่องของการเจอวิกฤตพอเราเจอวิกฤตอย่างเงี้ยบ้านเรือนเสียหายหนึ่งเขาไม่เป็นช่างเลยสองเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยในเรื่องของทักษะอาชีพในเรื่องของการซ่อมบ้านตัวเองเอ่อรอที่พวกเราในหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะเข้าไปซ่อมสร้างดังนั้นแล้วในฐานะที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
ยี่สิบห้า นราธิวาสเนี่ยได้เป็นหน่วยงานในเรื่องของการที่จะฝึกทักษะคนเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการฝึกทักษะคนเพื่อให้เขาช่วยเหลือตัวเองก่อน ยกตัวอย่างเช่นช่างก่อสร้างนะคะช่างไฟฟ้าภายในอาคารช่างเชื่อมนะคะในกระบวนการต่างๆเนี่ยพอเราฝึกอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ให้แนวคิดเขาว่าเขาซ่อมเองได้นะสองเราเป็นพี่เลี้ยงให้ตอนแรกสองเขาต้องซ่อมเพื่อนให้เพื่อนด้วย
อืม ครับ
ให้ชุมชนด้วยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมูโนะตรงนี้ก็ตามหรือว่าแม้แต่มัสยิดก็ตามกลุ่มฝึกของพวกเราเนี่ยมีประมาณเกือบหกสิบคนนะคะที่ได้ผ่านการฝึกอบรมแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เมื่อภาครัฐเนี่ยได้ใช้กระบวนการบริหารจัดการที่ถูกต้องแล้วเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็ต้องสร้างรายได้ให้ตนเองดังนั้นแล้วกลุ่มช่างฝีมือจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็ได้ป้อนแรงงานเนี่ยให้กับมูลนิธิคนช่วยคนซึ่งมูลนิธิเนี่ยนะคะก็เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งมาช่วยชาวบ้าน
จากการประเมินสถานการณ์นะครับ ในส่วนของตัวอาคารภายในด้านบนนะครับ ที่ ก่อเกิดความเสียหายค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ภายในส่วนด้านบน ซึ่ง ถ้าตีในส่วนของเปอร์เซ็นต์ออกมาครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ครับ ในส่วนของการบำรุงนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องแบ่งเป็นเป็นส่วนนะครับ ในส่วนของตัวอาคารก็คือเป็นส่วนของงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของเจ้าของบ้านได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราตีเป็นของระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าตีเป็นร้อยใหม่ ตอนนี้นะครับ ระบบไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนที่ต้องเพิ่มเติมนะครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเดินท่อใหม่ การเดินสายไฟฟ้าใหม่ การต่อวงจรใหม่ แล้วก็ระบบแสงสว่างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คงคิดว่าในการเข้ามาบำรุงรักษานะครับ ปรับปรุงในครั้งนี้คิดว่าภาระงานจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ในเรื่องของการซ่อมสร้างบ้านด้วย
ครับ
ดังนั้นแล้วกลุ่มที่ผ่านการฝึกอบรมกลุ่มที่ได้รับการรับรองนะคะจากของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยทางมูลนิธิคนช่วยคนได้เอาไปใช้ในหมู่บ้านของพวกเราด้วย